ต่อแถว
ต่อแถวทำไมเนี่ย จะไปไหนกันครับ
เข้าน้ำไง
<laughs>
โอเคเร็วเข้าห้องน้ำ
อ่ะ
อันนี้สำหรับเด็กโดยเฉพาะ
ทั้งหมดแถวต้อง เราจะต้องตั้งใจดูงานศิลปะ
ยอม
ช้าๆอ่ะเชิญมาได้
ต้องพาดู
ต้องดูช้าๆ
มินนี่
ไปตามไปดู
เชิญเลยค่ะ เชิญข้างในเลยค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไร
นี่ที่คุณครูแหลมพา
ใช่นี่อะไรลูกนี่อะไรดูนี่อะไร
เฮ้ยกล้วยเน่า เป็นกาแฟ
เม็ดกาแฟ
เน่าอ่ะ กล้วยเน่า
อุ้ย
หยิบออกมาได้เลยไหม
ไม่น่าของมาว่ามันเหลือง
ไม่ได้
เห็นไหม
สวยกำลังน่ากินเลยอ่ะ
นั่งดู นั่งดูนะครูไอ้ อยากนั่ง
นั่งดูนี่
สุดท้ายอ่ะ
มีรูปอะไรนี่อะไร
อ๋อ
ช้อนข้าว
ช้อนข้าวแต่นี่ช้อน
ขนม
เกลือเอ้าไม่รู้อ่ะ
เอาก็เม็ดเม็ดอย่างนี้ใช่เกลือ
สวัสดีค่ะ
โอ้เก่งมากเลยแสดงว่า
ด้วยนะ
จัสมินก็มา
อันนี้อะไรครับอันนี้อะไร
ไม่หนีบหัวใจ อันนี้ช้อนยา
ช้อนยา
ใครวาด
จัสมินถามมีข้าวเหนียวส้มตำหรือเปล่า
เก่งมาก
ใครวาด
นี่จัสมิน
เก่ง
อะไรนะ กล้วย
ใครวาดล่ะพันไม้
กล้วยเหรอ
ใครวาด
กล้วยใครเขียนก็ไม่รู้อะ
คุณแหลมเองครับ
ดูสิ เขียนชื่อ
เก่งไหม
มีชื่อไว้
แหลมว่าอะไรเนี่ยสวยอะ
นี่ยา
สวยเนอะสวยเนอะชอบไหนคะ
ผู้
ครับ
นี้เหรอ
แหลมผู้แหลมมา
ไม้ มันเป็นเชื้อรา
พันไม้ชอบรูปไหน
ไม่
ไหนแบ่งปันชอบอันไหนครับ
ช้อนยา
แบ่งปัน
เขาชอบรูปนี้ช้อนยา
กินยา
รูปไหน
เหรอชอบช้อนยาเพราะพันไม้ไม่ชอบกินยาใช่ป่ะ
โหมันตื่นเต้นเนี่ยเด็กชอบงานศิลปะ
ชอบกินยา
สวยอ่ะ
เอามาเปิดแกลเลอรี่เนี่ยดีแล้ว
อันเนี้ย
แบ่งปันชอบอันไหนครับ
คุณยายมกราครับ
เพราะว่าอะไรทำไมถึงชอบรูปนี้
ชอบเม็ดกาแฟ
มกรามาลงหนังสือ
ใครชอบเม็ดกาแฟ
หนู
มินนี่ชอบ
พันไม้
แปล
อันไหน
เหรอคะ
กลายเป็นเล่มแรกของเครือ
มินนี่ชอบรูปไหน
แม่หนูชอบกินกาแฟอันนี้อะไร
ไอ เครือ
ค่ะ
บางกอกโพส
เนี่ยไม่ใช่
เขาขอ
ไหน
แล้วก็มันมีบทความคุณแหลมแล้วก็ภาพประกอบชิ้นนี้
อย่าเล่นดิน้อง
ชิ้นหนึ่ง
อ๋อนี่ของแม่
ส่วน
คุณแหลมอันนี้คืออะไร
แหม่มนะ
แม่แหม่มเห็นปุ๊บหนูขอ
เอ
ก็ให้แม่แหม่มไป
สวยจริง
อันนี้คือรูปอะไร
อ
อันนี้คือใบไม้ใบไม้คุยกับเราเห็นเปล่า
แล้วไหนคน
ใบไม้อะเสียงของใบไม้อะ
ของจริงสวยกว่า
ยกอันข้างบนอะดูไม่ออก
สวยที่ถ่ายรูปมา มันได้เห็นของจริง
ข้างบนเป็นเชื้อราเห็นป่ะ
หนอน
เนี่ย
เออแล้ว
เชื้อรามกำลังวางไข่อยู่เห็นป่ะลูกเห็น
มันของ
เชื้อราไข่
เปล่า
หนูเคยเห็นต้นไม้ที่หนึ่งนะเขาตัดไปเขาทาสี
เอ๊ะอันนั้นมันไม่ได้ย่นใช่ไหมคุณนิด
มิ
ให้
ไม่
นนี่
เชื้อราเข้า
มินนี่เห็นนี่เปล่าดอกไม้หัวใจเนี่ย
หมายถึงว่ามิติภาพเนาะมันเหมือนย่นเลยนะ
เห็นไหม
มีแอบเอาไปดู
ไม่ย่นเนาะแต่เราบอกเหมือนย่นเลยนะ
จริงมีเกมเยอะมาก ครูให้คำแนะนำได้ไหมอ่ะ
อ้ามได้นะ
นี่อะไรอ่ะกาแฟอ่ะ
นั่นคืออะไร อ่านว่า
เนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่ต้องมาสอนเทคนิคเพราะงานศิลปะมันเป็น individual เนี่ยเป็นลักษณะเฉพาะ มันเป็นทางของใครของมันใช่ไหม นี้พอเป็นรูปนำเสนอว่าอะไรเทคนิคเนี้ย มันไม่เกิดประโยชน์ กับผู้ชม
คือแบบเปิดดูก็ดูอย่างน้อยก็คือกระตุ้นให้แบบเด็กมันรู้สึกว่าการวาดรูปนี่โอ้โหตอนจบมันออกมาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทั้งหมดไงคุณแหลมแต่ก็
ที่จะรักษา
รักษา